สวัสดีค่ะ อุ๊ยฉากใหม่นะคะ ฉากใหม่ค่ะ นั่งจัดไฟไลฟ์กันวันนั้นนะคะ จัดไฟไลฟ์ขายแก้วแมวกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็แบบลองคิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าจัดแบบไฟแบบ พูดพอดแคสต์ล่ะ จะเป็นยังไง พี่เมย์ก็เลยจัดไฟมาให้1กลุ่มนะคะ1แมชและวันนี้นะคะดิฉันจะมาคุยในเรื่องของ แมว <laughs> ไม่ใช่ จะมาคุยในเรื่องของ personal branding หลายคนคงได้เคยได้ยินว่า personal branding นะคะ มีการจัดเรียนจัดสอนทำกันมากมายในยุคนี้ คุณต้องทำ personal branding คุณต้องสร้างตัวตนนะคะ ฉันก็ไม่ได้เคยคิดจะไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงหรอก แต่หลังจากที่ฉันเรียน NLP ต่อจากคุณป๊อปนะคะศิวพัฒน์อาจารย์ของดิฉันนะคะ เรียนจบ The Coach NLP The Coach The Life Frainer นะคะ เรียนเป็น Frainer Frainer นี่มันมากกว่า Trainer มากกว่า Coach ที่ฉันเคยรีวิวไปครั้งที่แล้วนะคะ ฉันบอกเลยว่าชีวิตนี้ถ้ากูผ่านอีนี่ได้ ทุกอย่างในโลกใบนี้ก็เบาขึ้น <laughs> ไม่ขนาดนั้น มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ และแก้วแมวสั่งซื้อได้ที่นี่นะคะ อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยจะบอกว่าไลฟ์ไปแล้วใน TikTok ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เสียงอาจจะเบาหน่อย แต่มันเป็นรู้สึกว่าสบายใจที่ได้พูดแค่เสียงนี้จังเลยหรือเราแก่วะ หลังจากที่ดิฉันได้เรียนThe Coach เนี่ยรุ่น 9 เนี่ยจบเนี่ยที่ฉันเคยรีวิวเนี่ย พี่ป๊อปก็ชวนเรียนต่อนะคะ คือ personal branding
มันไม่ใช่ personal branding มันคือ beyond personal brand นะคะ หลังจากนี้ถ้าดิฉันพูดว่า personal branding ตบปากดิฉันได้เลยนะคะ จริงๆมันคือ personal brand เอ้ย beyond personal brand ค่ะ
อันนี้เรียนจบมาหลายเดือนแล้วนะ เพิ่งมารีวิวให้นะคะ เพราะว่า ฉันรู้สึกว่าฉันขอ ใช้เวลา ซึมซับอะไรบางอย่างก่อนแล้วค่อย รีวิวอะไรต่างๆจริงๆไปอยู่กับผู้ชายมาค่ะ <laughs> หาข้ออ้างให้มันดูหรูหรานะคะ คือ personal branding กับพี่ป๊อปเนี่ย ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ค่อยอยากเรียนที่ไหนเท่าไหร่ เพราะว่าฉันไม่ชอบไปหา ตัวตน ฉันไม่ชอบไปทำแบรนด์ ฉันไม่ค่อยอินอะกับการไปสร้างตัวตน ถ้าให้ฉันเรียน ถ้าให้ฉันทำ ฉันคงไม่ดิ้นรนไปทำ เพราะฉันรู้สึกว่า personal branding จริงๆ ไม่จำเป็นต้องสร้าง อันนี้เป็นความรู้สึกของฉัน ฉันรู้สึกว่าเรากำลัง หาหรือทำอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นอะไรบางอย่างกันก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ ซึ่งตัวเราจริงๆอะเราต้องคุยกับตัวเอง เราต้องเห็นตัวเอง ต้องสนิทกับตัวเอง <laughs> พอสมควรอะที่จะเข้าใจว่าจริงๆแล้ว personal branding ของตัวเองเนี่ยมันคืออะไร เราเป็นใครอะไรยังไง ต่างๆ ไม่ใช่ไปตามเทรนด์ตามนู่นนี่นั่นนะคะ พี่ป๊อปไม่ทำให้กูผิดหวังเลย ถ้ามึงจะเรียน personal branding อันนี้กูไม่ได้มาขายของนะ แต่ศิวพัฒน์ไม่เคยทำให้ผิดหวังตรงที่มันถูกจริตฉัน ฉันถูกจริตกับคนที่ เรียลอ่ะเขาเรียลมากแล้วก็มีความคิดหลายๆอย่างที่ เห็นด้วย นี่เห็นด้วยหลายๆอย่างที่เราสอนใน personal branding แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้จากตรงนี้ที่มันเป็นสิ่งใหญ่ๆเลยคือการกลั่น การทำแบรนด์ของคุณออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ อันเนี้ย หลายคนอาจเป็นแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะแกะ กระบวนการนี้ออกมาได้แบบพี่ป๊อปแต่ละคนมานั่งแกะกันเลยว่าที่เราทำในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ย มาทำแล้วมันไปเพราะอะไรแล้วอยู่ๆดีๆคุณก็มาแกะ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 จนคุณจะได้ แบรนด์ของคุณ เป็นคำประมาณ 4-5 คำ ที่บ่งบอกตัวตนของแบรนด์คุณที่มันคือตัวคุณที่มันคือจิตวิญญาณของคุณเพราะคุณจะทำอะไรนอกเหนือจากจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันจะลำบาก มันจะไม่เลิศมันจะไม่จึ้งเพราะฉะนั้นไปทำอะไรที่ มันเป็นแก่นแท้ของจิตวิญญาณของคุณมันเลิศตรงที่แบบบางทีเราใช้ อย่างเราเป็นอินฟูใช่ไหมเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรแต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าเรากำลังอยู่เพื่อสิ่งนี้นะเรากำลังเป็นแบบนี้นะเออว่ะจริงว่ะพอเรารู้แล้วเนี่ยเราไม่ได้ยึดติดกับมันหรอกแต่เราจะจับแก่นของเราถูกเราจะไม่หลงทางไปเยอะเพราะเมื่อเราจับแก่นได้เรื่องอื่นที่ตามมา จะง่ายขึ้นชีวิตจะชัดเจนมากขึ้นคอนเทนต์ที่คุณทำลงไปตัวตนที่คุณสร้างจะเรียลมากๆเพราะว่าสิ่งที่คุณสร้างมันมาจากแก่นแท้ของจิตวิญญาณคุณคือกูแบบอีดอกเลิศเกินน่ะนะ <laughs> นี่คือคำพูดของกูเลยนะคะเราไปหาอะไรภายนอกทำไมในเมื่อถ้าภายในเรา connect อยู่แล้วอะแต่คลาสของพี่ป๊อป personal branding ของพี่ป๊อปมึงชัดก็ไปอีกมึงชัดถึงแก่นแล้วมึงเห็นมันปาบปาบปาบเรียงกันปึ้งอย่างนี้แบบจึ้งๆไปเลยแล้วสิ่งเนี้ยฉันเอามาใช้กับบริษัทของฉันคือฉันน่ะก็มีบริษัทดาราสาวของฉันใช่ปะแต่เอาจริงปะเราไม่เคยมานั่งคุยกันเลยเว้ยเราไม่เคยมานั่งบอกว่าเฮ้ยพันธกิจของบริษัทเราคืออะไรกูไม่รู้ว่าบริษัทมันต้องมีอะไรไม่รู้แต่มันควรจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอะยึดโยงกันเป็นหนึ่งเดียวจนมาวันนึงเราคุยว่าเนี่ยบริษัทเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นจากเราที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะเรามีแก่นทางจิตวิญญาณของเราอะเป็นแบบนี้นะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเรามานั่งดูกันมานั่งหากันว่าการที่พวกแกมาทำงานกับฉันเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราสอดคล้องกันถูกปะไม่งั้นเราจะทำงานอยู่ด้วยกันได้ไม่นานขนาดนี้เราก็เริ่มหากันว่าคำนี้ใช่คำนี้ยังไงลองใส่คำนี้ไปแล้วเราแบบอีเหี้ยเป็นการประชุมทีมงานที่แม่ง กูสนุกอะมันไม่ใช่ไอเดียมันคือ เอาจิตวิญญาณของแต่ละคนมาคุยกันอะ เก็ตป่ะแล้วเราก็ได้ มันเรียกว่าอะไรพันธกิจเหรอ <laughs> มันฟังดูมันดูแบบเป็นทางการมากเลย พันธกิจของบริษัท วิสัยทัศน์หรืออะไรสักอย่างของบริษัทเนี่ย เราก็ได้มา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย เราเห่อกันมาก พันธกิจของเราก็คือใส่ใจอย่างมืออาชีพมีชีวิตแบบ original โอ้โห
ใส่ใจอย่างมืออาชีพมีชีวิตแบบ original
เป็นยังไง อ้าวเวลาที่คุณมีแก่นตรงนี้แล้วเนี่ย เวลาทำอะไรจะหันกลับไปดู เฮ้ย สิ่งที่เราทำอะตรงกับแก่น ที่เราวางไว้ไหม เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ไม่ original ไม่ใช่ละ เฮ้ย อันนี้แบบไม่ใส่ใจเลย อาจจะล้อเล่นกัน โอ้ยอันนี้ไม่ใส่ใจ อันนี้ไม่มืออาชีพเลย อุ้ย อันนี้มืออาชีพมาก อุ้ยอันนี้มืออาชีพ มือ เลิศมีชีวิตชีวามาก อันนี้เป็นคนมาก อันนี้ original เวอร์ อันนี้เก๋มากอะไรอย่างเงี้ย มันสนุก แล้วทุกเช้าเรามาบูมกัน
บริษัทดาราสาว ใส่ใจอย่างมืออาชีพ มีชีวิตแบบ original
แล้วมันก็ทำให้เรามีความกลมเกลียวกับบริษัทมากขึ้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น คือฉันต้องบอกเลยว่าขอบคุณคลาส personal branding ของพี่ป๊อปมากนะคะที่ทำให้เราได้เชื่อมต่อกัน คือเรียนจบมานานแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวสักที สงสัยว่ามันคงจะเป็นช่วงเวลาเนาะที่แบบ วันนี้เรามันได้มากกว่าแค่เขือ เป็น personal branding ของตัวเอง แต่มันได้ ทั้งทีมเลยอะมึง <laughs> คือกูไม่รู้ว่าอีดอกมันใช้ได้ไหมด้วยซ้ำนะ แต่กูใช้ได้แหละ กูใช้ไปแล้วนะ มันดีนะคะ เนี่ยแหละมาอวยมาอวยมาอวยคลาสพี่ป๊อปนะคะ รีวิวให้นาง2รอบละ รอบแรก NLP นี่คือกู ทะลุไปเลย ถ้ามีทุนทรัพย์ถึงมีเวลาดี โรงเรียนเลย มึงพูดจริง แล้วไอ้คลาส personal brand อะหลังจากที่ฉันได้รีวิว NLP ไปก็มีคนมาเรียนต่อ มาเรียน personal brand แล้วกูว่าใครวะแม่งน่าโคตรสวยเลยดาราป่ะวะ สรุปมัน FC เรา เราบอกแม่หนูมาเรียนเพราะแม่เลยนะ กูแบบ ฮะ อ๋อนี่เขาตามกูเหรอวะ มึงเขาสวยมากเลย เขาตามกูทำไมวะ <laughs> มึง get ปะ เวลาที่เรามี FC สวย ดูแพงดูรวย กูแบบอีชีวิตเขามีปัญหาอะไรป่ะวะเขามาตามเรา <laughs> แล้วเขาจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าเขาเป็นคนสวยเขาบอกไม่มั่นใจเขาไม่สวย ในใจกูลึกๆกูแบบกูว่าเขารู้ กูว่าเขารู้เขาสวย แต่เขาแค่ไม่อยากให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองหรือเปล่า อันนี้เมาเพื่อนในคลาสค่ะ เขาเลยบอกว่าไม่สวยหรอกค่ะไม่รู้ เขาแค่อยากให้เรารู้สึกดีกับตัวเองหรือเปล่า นะคะ อันนี้แอบเมาส์แอบแวะเมาส์ซึ่งอาจจะกลับมาเมาส์เพื่อนในคลาสดีอ่ะจึ้งอ่ะแต่ละคนประสบความสำออกไปอีดอกเรียนจบ personal brand จบกูแบบ เฮ้ยทำไมมึงทำคลิปดีจังวะ เฮ้ย เจ๋งว่ะแต่ละคนคือเปลี่ยนไปได้เห็นอย่างเห็นได้ชัด คนบางคนเริ่มทำธุรกิจใหม่ คนบางคนเริ่มทำวิดีโอที่มันเจ๋งขึ้น คือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเพื่อนเราในคลาสอะแล้วมันแบบมันรู้สึกว่าอีเหี้ยมันจริงอะคลาสนี้มันแบบเจ๋งอะเออกูอวยเยอะไปปะเนี่ย กูไม่ได้ได้ตังค์ด้วยนะ อันนี้กูไม่ได้ได้ตังค์อะไรเลย ไปการไปเรียนกับพี่ป๊อปเว้ย สิ่งที่เราจะได้คือความจัดเต็มการปล่อยของที่ไม่กักคือการที่ครูมึงเขาเป็นครูเลยที่ มึงต้องรู้เรื่องนี้ คุณจะมาส่งมาสายเขาจะ concern กับการมาสาย การมาตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาก ๆ แล้วทุกคนก็ต้องให้เกียรติกันและกันมาก ๆ มันเป็นที่ฝึกที่ดีอะในการมีชีวิตเป็นมนุษย์อะซึ่งจริง ๆ นะ ถ้าเธอมีลูกมีหลานส่งไปเรียนเถอะ นะ เป็นพ่อมงพ่อแม่ส่งไปเรียนได้ คุณจะรู้เลยว่าคนที่มีประสิทธิภาพเป็นยังไง นะคะ สนุกมันตลกมันเหมือนกูไปดูบริทนีย์สเปียร์เล่นคอนเสิร์ตอะมึง get ปะสอน 80 เต้นบริทนี่20 อะไรอย่างเงี้ยเล่นกับพี่ป๊อปคือสนุกมากนะคะ พี่ป๊อปเขาจะเน้นความ real ความจริง ถ้าไม่จริงกับตัวเองก็ fake กับคนอื่นอะเราจะ fake ทุกอย่างเลยก็ไม่ใช่ไง อันดับแรกมึงต้องกลับมาจริงกับตัวเองให้ได้ก่อน หลายคนไม่จริงกับตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ หลายๆอย่างความรู้หลายอย่างก็โหได้ฝึกการขัดเกลาได้ตกผลึกมาก็จากคลาสพี่ป๊อปก็เยอะเหมือนกันนะ รู้สึกว่า มัน พูดไม่ถูกอ่ะ มัน อย่างเงี้ย <laughs> get ปะ กูพูดไม่ถูก ก็ใครที่สนใจอยากทำ personal brand แบบ real ๆ แบบจริงๆ จากแก่นกลั่นมาจากแก่นของจิตวิญญาณของคุณนะคะ ดิฉัน แนะนำอันนี้ละกันนะคะเพราะฉันไม่เคยเรียนที่อื่นค่ะนะคะ ก็พูดตรงๆฉันไม่เคยเรียนที่อื่นเพราะฉันไม่ได้สนใจจะเรียน ที่ไหน แต่ฉันรู้สึกว่า White Road Academy เนี่ยตรงจริตดิฉัน มันตรงจริต real ๆเน้นคน real ๆเน้นคน ลุยๆ เน้นคนแบบ อย่างเงี้ยเขาเน้นคนแบบนี้ แต่ถ้าไม่เรียนก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปติดตามพี่ป๊อปได้ เขาก็มีคอนเทนต์ที่ดีนะคะ การทำ personal brand เนี่ยมันลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่กูอยากทำอะไร วิเคราะห์แบรนด์แบบตื้นๆ ผิวๆ อะไรอย่างเงี้ย มีที่อื่น แต่ที่นี่มึง <laughs> ไม่ได้มีการวิเคราะห์อะไรผิวๆ แน่นอน ที่นี่ควักค่ะ ควัก ล้วง ลึกจวกมันออกมาอีดอก ออกไป อันนี้ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่มึงต้องทำนี่คือแบรนด์มึง นี่คือ feel นี้ ใครอยากเห็น เผลอๆคุณจะ เปลี่ยนความคิดไปเลยก็ได้ในสิ่งที่คุณอยากทำเผลอๆคุณจะไม่อยากทำอะไรเลยก็ได้ หรือเผลอๆคุณจะได้ไอเดียใหม่ ได้สิ่งใหม่แล้วมันเป็นแบรนด์ที่ทำให้คุณแข็งแกร่ง มันเป็นแบรนด์ที่ทำให้คุณแบบอยู่ในระยะยาวได้นานๆ เน้นๆก็ได้นะคะ แล้วพวก personal brand อะไรเงี้ยมัน rebrand ได้ตลอด เราทำใหม่ได้ตลอด สมมติคนไปเรียนที่อื่นมาแล้ว คือไม่อยากให้เปรียบเทียบเอางี้ดีกว่า ทุกที่ก็มีเสน่ห์ในรูปแบบของเขา แต่ที่อันนี้เรียนเพราะว่ามันถูกจริต คนอื่นมาเรียนอาจไม่ถูกจริตก็ได้ อันนี้พูดตรงๆอาจไม่ถูกจริตเลย ก็เป็นได้ ไม่ต้องเชื่อที่ดิฉัน พูดนะคะ แต่ถ้าคุณมีคิดว่าคุณมีจริตคล้ายๆดิฉัน คุณตามดิฉันเนี่ย คุณจะรู้ว่าดิฉันดำเนินชีวิตยังไง และเลือกอะไรยังไงนะคะ ถ้าคุณ พอรู้เรื่องราวนี้แล้วว่าแบรนด์ personal brand นู่นนี่นั่นยังไง แบรนด์สามารถเปลี่ยนได้อีกนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณอยากรู้ลึกลงไปถึงแก่น อันเนี้ย ค่ะ ก็ ไวโรจน์ Academy นะคะเป็นรุ่นน้องของดิฉันนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันมารีวิว จริงจัง จริงใจ ไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากความรู้สึกจริงๆ ขอให้ทุกคน มี personal brand ที่เป็นตัวเองจริงๆ จุ๊บ